ตัวเต็มวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด ปีศาจนิโคโรบินออกอาละวาดสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตัวเต็มแล้วของวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือภาพนะครับก็เห็นมาหมดแล้วแหละก็หวังว่านะครับจะอธิบายนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการเคลื่อนไหวของภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนนั้นได้เข้าใจให้มากที่สุดและเหมือนเดิมหากใครที่ไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันเพื่อไม่เสียเวลาถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมนะครับสำหรับวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด กันเลยดีกว่าด้วยเหตุการณ์ของวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับโดยจะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องมาการต่อสู้กันระหว่างนิโคโรบินที่ปะทะกับแบล็กมาเรียในตอนที่แล้วโดยเรานะครับจะได้เห็นร่างขนาดใหญ่เลยนะครับของนิโคโรบินพร้อมด้วยมือนะครับจำนวนมากมายเลยซึ่งจะเป็นร่างโคลนนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยนิโคโรบินเมื่อแบล็กมาเรียนะครับเห็นร่างขนาดยักษ์นะครับของโรบินกลับไม่ได้ตกใจอะไรเลยนะครับแถมนะครับยังพูดจาแซะกลับมาการที่เธอเนี่ยใช้ร่างใหญ่ขนาดนั้นสู้กับฉันเนี่ยคงจะเปลืองพลังงานมหาศาลเลยสินะแต่โรบินนั้นนะครับกลับไม่เห็นด้วยนะครับเธอจึงตอบโต้กลับไปในทันทีเธอน่ะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับฉันหรอกเพราะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยฉันมีแผนเนี่ยว่าการต่อสู้ของเรานั้นคงกินเวลาไม่นานหรอกโดยโรบินนั้นนะครับเริ่มการต่อสู้โดยใช้แขนยักษ์ของเธอจำนวนมากมายเลยนะครับพุ่งเข้าไปนะครับจับในตัวของขาแมงมุมนะครับของทางด้านแบล็กมาเรียเอานี่ไปกินหน่อยละกัน Sea Serpent และมืออันนึงนั้นนะครับพยายามนะครับที่จะจับเข้าไปนะครับที่ใบหน้าของแบล็กมาเรียเธอน่ะไม่มีทางหนีออกไปไหนได้แล้วล่ะแต่แบล็กมาเรียเธอยังตอบโต้การต่อสู้นะครับเธอคิดว่าคนอย่างฉันเนี่ยจะยอมแพ้เธอหรือไงโดยเธอนั้นนะครับยังใช้อาวุธของเธอถึงแม้นะครับจะไม่สามารถใช้ไฟได้แล้วแต่ว่าปลายอาวุธเนี่ยมันยังมีหนามแหลมคมอยู่ทำการโจมตีเข้าใส่นะครับมือยักษ์นะครับของโรบินนะครับเล่นเอาโรบินก็บาดเจ็บเลยแหละครับเพราะยิ่งนะครับมือมันใหญ่ใช่ไหมยิ่งเป็นเป้านะครับใหญ่มากเลยนะครับที่แบล็กมาเรียนั้นสามารถโจมตีตอบโต้กลับไปได้ดูเหมือนที่ฉันคิดเลยว่าร่างปลอมของแกนั้นเนี่ยเมื่อถูกฉันโจมตีไปร่างจริงก็จะเจ็บปวดด้วยเช่นกันและแบล็กมาเรียนะครับยังกระหน่ำโจมตีต่อโดยการที่เธอนั้นใช้ขาแมงมุมของเธอที่มีพิษนะครับหวังจะโจมตีเข้าใส่นะครับมือของทางด้านของนิโคโรบินโรบินเห็นแบบนั้นนะครับจึงรีบชักมือตัวเองนะครับกลับมาในทันทีเพราะว่าถูกพิษแมงมุมนะครับของแบล็กมาเรียนะครับคงไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนแต่แบล็กมาเรียนั้นก็ยังกัดไม่ปล่อยนะครับเธอใช้ท่ามาเรียเน็ตนะครับโดยเป็นใยแมงมุมนี่แหละในการขึงมือทั้งหมดนะครับของโรบินเพื่อให้โรบินนั้นสามารถหนีเธอได้และเธอนั้นนะครับใช้ท่ามาเรียเฮิร์สนะครับในการโจมตีอีกทีหนึ่งด้วยการขึงนะครับแขนทั้งหมดของนิโคโรบินนั้นนะครับให้มันกางออกนะครับ feel แบบมันดึงแขนให้มันขาดออกจากกันให้ได้เลยเล่นเอาโรบินในตอนนี้นะครับเจ็บปวดสุดๆนะครับและเธอนั้นนะครับไม่สามารถจะตอบโต้นะครับแบล็กมาเรียได้เลยแบล็กมาเรียนะครับเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับจึงจะโชว์นะครับศิลปะการต่อสู้ของเธอโดยการที่เธอนั้นใส่สนับมือของตนเองนะครับแล้วก็ทำการต่อยเข้าไปนะครับที่หน้าของนิโคโรบินแบบเต็มแรงนี่โรบินเธอเอาท่านี้ไปกินหน่อยละกันโออิรันน็อกเคิล ซึ่งที่แบล็กมาเรียต่อยนะครับก็คือเป็นร่างปลอมนะครับของนิโคโรบินแต่ร่างปลอมหรือร่างโคลนนี้เนี่ยก็ทำให้ร่างหลักนะครับของโรบินนั้นบาดเจ็บด้วยเช่นกันเล่นเอาในตอนนี้นะครับโรบินนะครับเธอต้องจับหน้าของเธอทั้งสองข้างเอาไว้เลยแหละครับ feel แบบเจ็บหน้าสุดๆเลยนะครับจากการที่ถูกต่อยจนทำให้โรบินในตอนนี้นะครับเธอเลยต้องสลายร่างปลอมของเธอออกไปก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คือเธอมีหวังเละแน่นอนนะครับกับการถูกแบล็กมาเรียนะครับซ้อมต่อยอย่างเดียวแต่ในระหว่างนะครับที่สลายร่างปลอมของตนเองไปนะครับโรบินนั้นใช้แขนยักษ์ของเธอนะครับในการปลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะจับแบล็กมาเรียนะครับแต่ว่าแบล็กมาเรียรู้ทันเลยใช้ท่ามาเรียเคสนะครับโดยจะเป็นกรงใยแมงมุมนะครับเพื่อป้องกันนะครับการโจมตีของนิโคโรบินอีกทั้งแบล็กมาเรียนั้นนะครับใช้ลูกแมงมุมของตนเองนะครับพ่นไฟนะครับใส่มือของโรบินจนทำให้มือของโรบินในตอนนี้หายไปหมดเลยซึ่งถือได้ว่านะครับแบล็กมาเรียฉลาดเลยนะครับในการต่อสู้กับนิโคโรบินโดยในตอนนี้ทั่วห้องนะครับก็เต็มไปด้วยเปลวเพลิงนะครับที่แบล็กมาเรียนั้นทำการโจมตีเข้ามาแบล็กมาเรียเห็นแบบนั้นนะครับจึงพูดจาเยาะเย้ยนะครับ feel แบบดูถูกนะครับโรบินโดยบอกโรบินเลยแหละครับว่าในเธอเนี่ยลองใช้ดอกไม้ที่เบ่งบานของเธอเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ดูสิแต่ฉันเชื่อว่าเธอไม่สามารถทำได้หรอกดอกไม้นั้นเนี่ยไม่สามารถเติบโตได้ท่ามกลางเปลวเพลิงแบบนี้หรอกและในท้ายที่สุดแล้วเธอนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถจบการต่อสู้นี้ได้เร็วเหมือนคำโม้ของเธอเธอเนี่ยอุตส่าห์โผล่ออกมาเนี่ยเพราะว่าความผิดพลาดของไอ้เจ้าขาดำซันจิจนทำให้ตอนนี้เนี่ยพวกแกทั้งสองคนเนี่ยเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้พวกแกทั้งสองคนเนี่ยดูโง่เง่าชะมัดยากเลยดูในตอนนี้นะครับสถานการณ์ของโรบินนั้นย่ำแย่สุดๆเลยนะครับเพราะว่าเธอนั้นนะครับถูกทางด้านแบล็กมาเรียนั้นไล่ต้อนไปเรื่อยๆนะครับจนไม่สามารถทำอะไรได้แล้วแบล็กมาเรียนะครับก็เลยบอกเลยแหละว่าแล้วทำไมแกเนี่ยไม่ลองขอให้เจ้าโครงกระดูกนั้นเนี่ยช่วยดับไฟให้แกล่ะแกจะได้มีโอกาสในการรอดหน่อยเมื่อบรูคนะครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับได้ยินตรงนั้นมานะครับก็เลยตอบโต้กลับในทันทีคุณแบล็กมาเรียครับคุณพูดอะไรของคุณอยู่ผมคิดว่าคุณนั้นน่ะควรที่จะหนีจากที่นี่ไปให้เร็วที่สุดมากกว่านะครับโยโฮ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 ซึ่งแน่นอนนะครับแบล็กมาเรียนั้นไม่ได้สนใจคำเตือนของบรูคเลยนะครับเธอนั้นยังพยายามต่อยนะครับที่หน้าของโรบินต่อด้วยความเมามันนี่นิโคโรบินเธอน่ะเป็นได้เพียงแค่เครื่องมือเท่านั้นแหละสิ่งเดียวที่เธอมีในตอนนี้คือมันสมองเท่านั้นฉันว่าเธอน่ะไม่จำเป็นแล้วล่ะที่จะมีแขนกับขามีเพียงแค่มันสมองมันก็เพียงพอต่อกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ของพวกฉันแล้วโดยในระหว่างนะครับที่โรบินนั้นนะครับกำลังบาดเจ็บจากการถูกต่อยนะครับในเรื่องถูกตัดไป flashback นะครับอดีตนะครับของโรบินนะครับที่เคยอยู่ในกองทัพคณะปฏิวัติโดยเราจะได้ทราบแหละครับว่าโคอาล่านั้นนะครับเคยพยายามจะสอนวิชานะครับคาราเต้มนุษย์เงือกให้กับนิโคโรบินส่วนซาโบที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็พยายามจะช่วยสอนด้วยเช่นกันโดยซาโบนั้นนะครับอยากจะสอนนะครับท่ากรงเล็บมังกรของเขาให้กับโรบินแต่ว่าแฮกนะครับที่อยู่เหตุการณ์ด้วยนะครับก็บอกว่าเฮ้ยโรบินเนี่ยไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นนะครับที่ต้องให้คนนั้นมาปกป้องเธอโคอาล่าเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็โวยวายเลยแหละครับว่าทำไมกันนะครับก็เธออยากจะสอนนี่โรบินเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยยกมือแบบไม่เป็นไรเธอน่ะอยากจะลองฝึกในการใช้ฝ่ามือดู เล่นเอานะครับซาโบโคอาล่านั้นดีใจสุดๆเลยนะครับที่จะได้สอนนะครับวิชากับนิโคโรบินโดยเราจะได้เห็นนะครับภาพย้อนอดีตอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยจะเป็นนะครับก็คือทางด้านโรบินนั้นเคยนะครับปกป้องเรือซันนี่นะครับโดยการใช้มือนี่แหละในการป้องกันนะครับไม่ให้เรือซันนี่นั้นโดนโขดหินนะครับแล้วก็จะเป็นภาพนะครับที่ซาโบเคยสอนนะครับบอกว่าให้โรบินนั้นน่ะหากจะใช้ในการโจมตีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับให้มองที่แก่นแท้ส่วนโคอาล่านั้นนะครับเธอก็ได้สอนโรบินด้วยเช่นกันนะครับโดยใช้ท่านะครับคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับในการสอนนิโคโรบินเหตุการณ์นะครับถูกตัดมาที่ปัจจุบันแล้วนะครับในตอนนี้นะครับอยู่ดีๆนะครับมือของโรบินนั้นงอกออกมาจากพื้นนะครับมือมาเลยและโจมตีเข้าไปนะครับที่บนเพดานโดยจะเป็นท่านะครับที่โคอาล่าสอนนะครับก็คือท่านะครับคาราเต้มนุษย์เงือกจนทำให้เพดานในตอนนี้นะครับหล่นลงมานะครับก็คือเศษไม้เศษอะไรหล่นลงมานะครับทับในตัวของแบล็กมาเรียหมดเลยและทันใดนั้นเองนะครับโรบินก็ค่อยๆแปลงร่างของตนเองมานะครับเล่นเอานะครับแบล็กมาเรียถึงกับตกใจเลยและอุทานเลยแหละครับว่ายายนี่มันเป็นปีศาจซึ่งภาพเบื้องหน้าที่เราได้เห็นนะครับก็คือจะเป็นโรบินตัวมหึมาเลยนะครับและแขนเนี่ยก็คือแบบใหญ่นะครับสีดำหมดเลยและเขาของเธอนั้นนะครับก็มีออกมาสองเขานะครับเปรียบเสมือนเป็น devil นะครับหรือว่าปีศาจนะครับจนทำให้ในตอนนี้เนี่ยโอ้โหแบล็กมาเรียถึงกับตกใจร่างปีศาจนะครับของโรบินเลยนะครับแต่โรบินเธอก็บอกเลยแหละครับว่าเธอนั้นไม่สนใจหรอกว่าใครนั้นจะมองเธอว่าเป็นปีศาจโดยโรบินร่างปีศาจนั้นนะครับก็แสยะยิ้มออกมานะครับแล้วก็จับตัวนะครับของแบล็กมาเรียเอาไว้และโรบินนั้นนะครับใช้ขาสุดแข็งแกร่งของเธอนะครับทำการหักคอแบล็กมาเรียโดยในตอนนี้นะครับแบล็กมาเรียพยายามจะดิ้นสุดๆเลยนะครับเพื่อแบบว่าไม่ถูกนะครับทางด้านของโรบินฆ่าเธอนั้นรู้แล้วแหละครับว่าเธอนั้นไม่สามารถต่อกรได้นะครับเธอพยายามดิ้นรนนะครับแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยและโรบินนั้นนะครับใช้ท่าจากุซี่คัตนะครับโดยการหักนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในร่างกายนะครับของแบล็กมาเรียนะครับทุกส่วนเลยนะครับเพื่อให้แบล็กมาเรียนั้นเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้และเหล่าบรรดาลูกน้องของแบล็กมาเรียนะครับที่แอบดูอยู่นะครับถึงกับตกใจเลยแหละครับและระหว่างนั้นเองนะครับลูกนะครับก็เลยแบบว่าใช้โอกาสนี้ในการจัดการลูกน้องของแบล็กมาเรียโดยใช้ท่าใหม่นะครับอย่างท่าโอลาเชต้านะครับในการโจมตีเข้าไปและในตอนนี้นะครับผู้ที่ได้รับชัยชนะก็คือนิโคโรบินนะครับแล้วก็บลูกนั้นนะครับก็ไปรับร่างนะครับของโรบินเอาไว้นะครับซึ่งในตอนนี้เราจะเห็นนะครับดวงตาของเป่าฮวงนั้นนะครับก็เห็นการต่อสู้นี้ด้วยนะครับว่าโรบินกับบลูกนั้นเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ท่าเรือโทคางินะครับก็แน่นอนนะครับพวกลูฟี่อยู่ตรงนี้นะครับเจ้าคาริบูในตอนนี้เนี่ยมันยอมเสียสละตนเองนะครับโดยการที่มันนั้นเอาอาหารนะครับที่มันเก็บกักตุนไว้เดือนนึงให้ลูฟี่ได้กินนะครับเพื่อฟื้นฟูร่างกายของตนเองโดยในตอนนี้นะครับลูกเรือกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดนะครับถึงกับตกใจเลยแหละครับว่าลูฟี่เองจะกินอะไรได้ขนาดนั้นนะครับแต่เจ้าคาริบูบอกว่าไม่แปลกหรอกกระเพาะของเจ้านี่เนี่ยมันพิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาจึงทำให้ลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดนะครับก็เลยถามเลยครับว่าเหตุการณ์ในโอนิงะชิมะในตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างกัปตันของเขาในตอนนี้เป็นอะไรหรือเปล่านะครับแต่ลูฟี่นั้นตอบออกมานะครับก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่ากินไปด้วยตอบไปด้วย และในระหว่างนั้นเองนะครับจะเห็นว่านะครับทางด้านของชิโนบุกับโมโนสุเกะนั้นแอบมาพูดคุยบางสิ่งบางอย่างด้วยกันนะครับซึ่งชิโนบุนั้นเธอปฏิเสธนะครับในตัวของโมโนสุเกะในทันทีนะครับโดยเธอปฏิเสธนะครับในการที่จะทำให้นะครับโมโนสุเกะนั้นได้เติบโตกลายเป็นผู้ใหญ่ เป็นเพราะว่าเธอนั้นนะครับมีพลังผลปีศาจคือคือผลสุกงอมนี่แหละในการนะครับทำให้โมโนสุเกะนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้นะครับแต่ว่านะครับทางด้านของชิโนบุนั้นปฏิเสธไป ถึงแม้ว่าโมโนสุเกะจะบอกว่านะครับเขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เขาต้องการจะกลายร่างนะครับเป็นมังกรตัวใหญ่นะครับเพื่อช่วยเหลือลูฟี่ โดยจะเป็นการจบตอนไปนะครับด้วยการร้องไห้นะครับของโมโนสุเกะนะครับในการขอร้องและก็อ้อนวอนนะครับให้เขานั้นนะครับสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ด้วยพลังผลปีศาจนะครับของชิโนบุให้ได้ ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นตัวเต็มของวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับก็ถือว่าในตอนนี้มันเลยนะครับนิโคโรบินโชว์ฟอร์มแบบโหดๆเลย และเราก็ต้องไปรอลุ้นดูนะครับว่าทางด้านนะครับของโมโนสุเกะนั้นนะครับจะทำอะไรได้ดีกว่านี้หรือเปล่า และหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage แล้วก็ในแอป Bilibili ของผม สามารถกดติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ